แรงบันดาลใจแรกที่ทำให้ผมเนี่ยหันมาออกกำลังกายแล้วก็ฟิตหุ่นเนี่ยคือด้วยความที่อาชีพเราเนี่ยเป็นนักร้องนักแสดงใช่ไหมครับแล้วเราก็รู้สึกว่าผอมมันไม่เท่ครับก็เลยแบบอยากจะมีกล้ามขึ้นมาตอนแรกเนี่ยคืออยากมีกล้ามอยากมีรูปร่างที่ดีอย่างเดียวแต่ว่าพอเราหันมาฟิตหุ่นปุ๊บเฮ้ยกลายเป็นว่าสุขภาพร่างกายเราก็ดีขึ้นครับแล้วก็รู้สึกสดชื่นเวลาทำกิจวัตรประจำวันต่างๆมันมีแรงครับผมแล้วก็เมื่อไม่กี่ปีมานี้เนี่ยคือผมเนี่ยไม่สบายเป็นออฟฟิศซินโดรมค่อนข้างหนักมากหลังจากที่เรามีแบบร่างกายแข็งแรงขึ้นอาการพวกนี้มันก็น้อยลงน้อยลงมากครับจนทุกวันนี้ครับผม อุปสรรคและความท้าทายตอนที่เราเริ่มต้นหันมาฟิตหุ่นเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องปรับตัวเราให้กับ routine ใหม่คือจะต้องมีการตื่นมาวิ่งใช่ไหมครับเข้ายิมกินอาหารที่มีประโยชน์สารอาหารครบถ้วนมันอาจจะต้องใช้การปรับตัวหน่อยซึ่งหลายๆคนก็อาจจะแพ้ตรงนี้ไปหลังจากที่เราปรับตัวได้แล้วเนี่ยทุกอย่างมันคุ้มค่ามากผมสุขภาพดีขึ้นรูปร่างก็ดีขึ้นแล้วก็แบบรู้สึกสดชื่นครับ ถ้าถามว่าใครเป็นแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีเป็นพิเศษแต่ว่าเราชอบรวมๆหลังจากที่เราเห็นแบบศิลปินดารานักร้องหลายๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางฝั่งเกาหลีอย่างเงี้ยเขามี schedule ที่ค่อนข้างแน่นแต่ว่าทำไมเขายังสามารถฟิตหุ่นได้อย่างดีสุขภาพก็แข็งแรงเนี่ยก็เลยเป็นแรงบันดาลใจอยากจะมีแบบนี้บ้างแล้วก็ช่วงหลังมานี้เนี่ยก็ดูพวก fitness model ค่อนข้างมากในหลายๆชาตินะครับว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะมีแบบเขาได้บ้างครับผม เส้นทางที่ทำให้ผมอยากจะหันมาเป็นเทรนเนอร์เนี่ยก็คือหลังจากที่เราออกกำลังกายไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะมีความรู้มากขึ้นเพื่อที่จะไปบอกต่อและเข้าใจในตัวเองมากขึ้นว่าทำไมเราฝึกแบบนี้เราได้ผลลัพธ์แบบนี้แล้วถ้าเราอยากจะพัฒนาตัวเองเนี่ยเราต้องทำแบบไหนก็เลยตัดสินใจว่าเราไปเรียนดีกว่ายิ่งเรียนยิ่งชอบยิ่งมีความสุขยิ่งเข้าใจตัวเองมากขึ้นเราก็สามารถที่จะให้คำแนะนำคนอื่นได้ด้วย เป้าหมายต่อไปของผมในอนาคตก็ผมเนี่ยอยากจะบิวตัวเองให้มีหุ่นแล้วก็รูปร่างเนี่ยที่จะสามารถไปประกวด fitness model แบบของเวทีต่างประเทศอะไรเงี้ยอันนี้คือความใฝ่ฝันของผมนะส่วนอีกความฝันหนึ่งเนี่ยก็วางว่าอยากที่จะเป็นครูที่ดีครับเพราะว่าเรามีเทรนเนอร์และครูที่สอนเรามาอย่างดีเราก็อยากที่จะเป็นครูที่ดีบ้างให้คำแนะนำคนเรื่องการออกกำลังกายการกินทุกอย่างเนี้ยให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้นครับ ตอนนี้เนี่ยผมทำเป็นโปรแกรมการออกกำลังกายนะครับผมเป็นออนไลน์แพลตฟอร์มออนไลน์นะครับภายใต้ชื่อว่า N.A.T.E Healthy Solution ครับผมเองเนี่ยจะเป็นคนจัดโปรแกรมให้ทุกคนนะครับดูแลเรื่องอาหารการกินว่าเฮ้ยปรึกษากันได้เลยว่าแบบอยากจะกินให้ clean ต้องกินแบบไหนให้แบบสารอาหารครบถ้วนสามารถปรึกษาได้โดยตรงจะมีเป็น Line Official อยู่โดยที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ให้คำแนะนำเหล่านี้ครับที่สำคัญเลยที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆก็คือการจัดโปรแกรมของผมเนี่ยจัดให้เฉพาะบุคคลแล้วก็ไม่ได้จัดออนไลน์อย่างเดียวคือเราจะมีลักษณะเป็นไฮบริดก็คือจะมีการพบเจอกันก่อนทำเวิร์กช็อปกันก่อนว่าจะต้องจัดท่าทางแบบไหนแต่ละคนมีอาการเจ็บข้อหรือเจ็บกล้ามเนื้อตรงไหนไหม posture แต่ละคนเป็นแบบไหนเป็นยังไงเงี้ยครับผมจะได้ เจอกันก่อนแล้วก็พูดคุยเป้าหมายกันด้วยครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมที่อยากจะหันมาดูแลสุขภาพเนี่ยให้ N.A.T.E Healthy Solution และผมเนี่ยเป็นคนดูแลทุกคนได้นะครับผมก็ง่ายๆ add Line Official ของเราได้เลยนะครับผมที่ NATE Healthy Life นะครับผมก็เราจะมาช่วยกันช่วยกันผอมช่วยกันหุ่นดีช่วยกันมีซิกแพคครับ